ก็เป็นการบูชาที่ยิ่งใหญ่นะครับที่ประชาชนต่างก็พากันมา ท่าสำคัญแต่ละท่ามีทั้งหมดแปดสิบสี่ท่านะครับ สิบสี่ท่า อันนี้บ้านสัปเหร่อนะครับนี่บ้านสัปเหร่อมีเสือสองตัวนะครับ เสือกำลังหิวพอดีเขาจึงได้ฉายาว่าเสือหิวอ่ะ อันนี้ก็เป็นพระราชวังนะครับนี่ตรงขาวๆนี่ครับ ขาวๆนี่ก็เป็นพระราชวัง ก็มีความสวยงามแม่น้ำคงคาใสสะอาดนะครับ บางทีเราก็จะเข้าใจนึกว่าเป็นน้ำสกปรกแต่ความจริงน้ำใสสะอาด นี่เป็นท่ามณิจนิกท่า ทัศสวเมธนะครับมีประชาชนนี่มามากมายเขาจะทำการบูชาเสร็จแล้วช่วงหกโมงครึ่งเขาจะทำการ ฉัด อารตีบูชานะครับบูชาไฟตอนกลางคืนนะครับ นี่เป็นที่ ประชาชนมาบูชานะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นท่าที่สำคัญนะครับ ท่าทัศสวเมธนะครับทัศสวเมธ เป็นงานบูชาเขาจะเริ่มหกโมงครึ่งนะครับหกโมงครึ่ง ที่เห็นโดมนั่นนะครับเป็นที่ฉัตรนั้นก็จะเป็นที่พวกพราหมณ์ บูชานะครับบูชา อารตีบูชา ก็สนุกสนานนะครับเป็นความเชื่อนี่แม่น้ำพลพระแม่คงคานะครับอยู่ที่แทงน้ำนะครับแล้วก็มีพระศิวะนะครับ